มีคนเขาบอกว่าผมเป็นแมว ผมจะบอกว่าผมเป็นเสือนะ น่ากลัวไหมล่ะ แค่รูปร่างคล้ายแมวเอง งงเด้ ธรรมชาติอีหยังวะนี่ เสือปลาถูกจัดว่าเป็นแมวป่าชนิดหนึ่ง คล้ายแมวบ้านมากๆ แต่มีขนาดใหญ่กว่า มีคนเรียกเสือปลาว่าแมวปลา เสือแพ้ว อาศัยในป่าใกล้แหล่งน้ำ ป่าระเมาะ ป่าพรุ ป่าชายเลน ป่าเสื่อมโทรมใกล้แหล่งชุมชน หากินเวลากลางคืน พบเสือปลาได้หลายแห่งทั่วประเทศ กินเนื้อเป็นอาหาร โดยเฉพาะปลานี่แหละเป็นของโปรดเลยล่ะ ส่วนอาหารอื่นๆก็คือ แมลง สัตว์ขนาดเล็ก ปู กบ เขียด นก หนู หอย เสือปลาไม่ได้ดุเหมือนเสือทั่วไปนะ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเสือปลากับแมวต่างกันอย่างไร เสือปลามีลำตัวหนาสั้นป้อม ส่วนแมวบ้านเนี่ยจะมีขนาดเล็กกว่า บริเวณหัว เสือปลามีใบหน้าสั้นกว่าแมวบ้าน มีหัวโตและก็กว้างกว่าแมวบ้าน บริเวณเท้า จุดนี้นี่แหละที่เราจะเห็นได้ชัดเจนที่สุด เสือปลาจะมีผังผืดระหว่างนิ้วเท้าด้านหน้า เพื่อให้ว่ายน้ำได้อย่างคล่องแคล่ว เสือปลาจะมีปลอกเล็บไม่สมบูรณ์ ไม่สามารถหดเล็บได้เหมือนแมวบ้าน บริเวณหาง หางของแมวบ้านและเสือปลาจะต่างกันมาก แมวบ้านมีหางที่ยาวเรียว ส่วนเสือปลานั้นสั้นอ้วนความยาวแค่หนึ่งในสามของลำตัว รู้จักผมกันมากขึ้นแล้วใช่ไหมล่ะครับ อย่าล้อผมอีกนะว่าผมเป็นแมว ผมเนี่ยเป็นเด็กพลัดหลงที่เพิ่งรับนำมาดูแลได้ไม่ถึงสิบวันเองครับ อยู่ในการดูแลของสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยทรายจังหวัดเพชรบุรี แรกๆมาเนี่ย ผมเนี่ยจะมีเรื่องเล่าให้พี่ๆฟังด้วยแหละ พี่ๆที่นี่ตั้งชื่อให้ผมว่าลำดวน คิดว่าผมเป็นผู้หญิง แล้วหลังจากนั้นก็เพิ่งมาเห็นกับปู่ผมหลังจากที่ตั้งชื่อผมว่าลำดวนไปแล้ว เลยต้องหยุดชื่อลำดวนไว้ก่อน จริงๆเนี่ยต้องตั้งชื่อผมว่านิกกี้อ่ะถึงจะถูกครับ ต่อจากนี้ไปผมขอฝากเนื้อฝากตัวกับพี่ๆด้วยนะครับ แล้วก็ขอฝากโครงการพ่อแม่อุปถัมภ์ผมและเพื่อนๆจะได้มีอาหารกินอิ่มท้องทุกมื้อแล้วก็ทุกวันนะครับ ระบุสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยทราย ดูรายละเอียดด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ พบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลงหรือถูกซื้อขาย แจ้งเจ้าหน้าที่ได้ที่หมายเลข หนึ่งสามหกสอง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ และอย่าลืมกดซับติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ